Audio Jungle.
การประชุมติดตามการดำเนินงานเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลกตากเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันเฉียงเหนือตอนบนได้แก่อุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูและบึงกาฬซึ่งทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะได้เดินทางตรวจเยี่ยมและได้เน้นย้ำให้กองทุนหมู่บ้านบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานภาคีสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและสำนักงานพระพุทธศาสนาให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งการให้นโยบายของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติในโอกาสเดินทางมาประชุมติดตามการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันเฉียงเหนือที่ห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ในโอกาสเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดเลยและเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติมีนายสุรพงษ์พรหมเท้ารองเลขาธิการสช.ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและรองประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตสองและนายสมชายเผือกตระกูลชัยประธานศูนย์ประสานงานจังหวัดเพชรบูรณ์รายงานการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาในส่วนของงานที่รัฐมนตรีสุวพันธ์กำกับดูแลรับผิดชอบซึ่งนายสุวพันธ์กล่าวให้นโยบายในการทำงานร่วมกันว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถบูรณาการการทำงานจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างดียิ่งเพราะเป็นการทำงานโดยประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงจึงให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองไปจัดทำแผนงานบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานอื่นๆและหนุนเสริมซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตามการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบันได้ผลเป็นที่น่าพอใจตามกรอบที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้